ความสัมพันธ์ของต่าย อรทัยและไผ่พงศธรลุ้นสถานะขึ้นมาแทนที่แฟนเก่าค่ะต่าย อรทัยเผยไผ่พงศธรคู่จิ้นหรือคู่จริงมีโอกาสไหมในอนาคตล่าสุดไปสัมภาษณ์สาวต่าย อรทัยในกองถ่ายทำ MV เพลงใหม่ที่ร่วมร้องกันคู่กับหนุ่มบี้เดอะสตาร์ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์จบแบบไหนกับหนุ่มนอกวงการแต่ก็คงต้องใช้เวลาในการทำใจละค่ะแต่ว่ามีแฟนคลับก็ถามกันเข้ามาเยอะค่ะในเรื่องของคู่จิ้นกับหนุ่มไผ่พงศธรว่ามีความสัมพันธ์เป็นไปได้ไหมในอนาคตและเจ๊เองก็ได้คำตอบที่บอกว่าต่ายตอบว่าไม่ใช่พี่ไผ่แน่นอนค่ะเพราะยังไงคู่จิ้นเนี่ยก็คือคู่จิ้นตอนนี้ไผ่เขาอยู่ตรงทุ่งนาของเขาโน่นค่ะต่ายคิดว่าเป็นได้แค่พี่น้องในวงการไม่มีวันเปลี่ยนมุมมองความรักเองเนี่ยหลังจากนี้ก็โตขึ้นซึ่งก่อนหน้านั้นไผ่พงศธรก็ออกมาให้สัมภาษณ์ตกลงความสัมพันธ์กับคุณต่ายเนี่ยจริงหรือจิ้นกันไปเองไผ่ก็บอกจริงๆมาเริ่มต้นจากคนเห็นภาพเราถ่ายรูปคู่กันบ่อยครับแต่คนเขาก็ว่าน่าจะเป็นแฟนกันจริงๆมันก็เล่นกันกับแบบพี่สาวน้องชายนั่นแหละครับแฟนคลับเขาเชียร์ขนาดนี้มีโอกาสไหมไผ่ก็บอกตอนนี้ยังเป็นพี่สาวน้องชายกันปกติผมชอบพี่ต่ายในฐานะที่เป็นไอดอลครับคือผมเนี่ยเห็นเขามาตั้งแต่ผมยังเรียนอยู่ตอนนี้ผู้ชายที่ชื่อไผ่มีคนดูแลหัวใจแล้วหรือยังครับผมก็มีคนคุยทั่วๆไปเป็นกำลังใจเคยกลัวไหมถ้าวันนึงเนี่ยเปิดตัวแฟนแล้วเรตติ้งจะตกผมไม่กลัวหรอกครับผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะไม่ว่าใครก็ตามก็ต้องมีชีวิตเป็นครอบครัวอยากมีชีวิตแบบครอบครัวส่วนทางด้านของต่าย อรทัยยังยืนยันค่ะว่าไม่ใช่ไผ่พงศธรแน่นอนเพราะว่าเป็นได้แค่คู่จิ้นเท่านั้นล่ะค่ะคนล่าสุดก็คือคนนอกวงการถามว่าตั้งใจอยากจะไปถึงขั้นแต่งงานไหมจริงๆก็คิดนะก็อยากไปให้ไกลแหละแต่มันไปไม่ได้เราก็ต้องยอมรับถึงความจริงแล้วก็เดินต่อถามว่าทุกวันนี้มันเฮิร์ตอยู่ไหมวันนี้ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นมากๆเราโชคดีว่าเราเนี่ยมีงานเราได้ทำงานดีขึ้นมากค่ะคนเดาว่าเป็นไผ่พงศธรหรอก็จริงๆแค่จิ้นกันเฉยๆค่ะเดี๋ยวจะมีละครต่อนะคะเดี๋ยวจิ้นกันต่อได้เลยแหมเรียกได้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ก็ยังคงเป็นได้แค่พี่น้องนะคะแต่คงต้องรอดูในอนาคตค่ะไม่แน่ช่วยกันดันมากๆเนี่ยทั้งคู่อาจจะมีไหวแกว่งกันก็ได้นะจ๊ะหรือถ้าเรือมันพายต่อไม่ไหวจริงๆก็อยู่กันเป็นด้อมที่น่ารักแบบนี้ต่อไปด้วยกันนานๆค่ะ